สวัสดีครับ ผมอดิศักดิ์ ตั้งพูลเจริญนะครับผมขับรถ ทีม B-Quik Racing Team Honda City One Make Race นะครับ B26 นะครับผมถามว่าความพร้อมได้เตรียมมาเยอะไหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเตรียมทีไรตื่นเต้นมากทุกทีนะครับผมก็เลยมาเอาหน้างานดีกว่า แต่ก็ตื่นเต้นอยู่ดี ก็ทำให้นอนไม่หลับอะไรบ้างประมาณนี้นะครับผมแต่ก็เลยไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรเยอะนะครับผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดทั้งวัน qualify ผมก็คิดว่าอาจจะไม่ค่อยได้เวลา เพราะช่วงแรก ๆ ที่ลงไป qualify ก็เวลาไม่ค่อยจะดี เนื่องจากเกียร์มีปัญหา เพราะว่าวันซ้อมได้ยกเกียร์ไปรอบนึงแล้วนะครับ เลยได้ใส่เกียร์ ลูก spare ไว้นะครับผมก็เลย ได้ลง qualify ทีเดียวนะครับผมก็ได้เลยลองไปเลยนะครับผมก็ qualify ได้เวลาก็ค่อนข้างจะพอใจในรอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็มา แข่ง race แรกเมื่อวันเสาร์นะครับผมก็ช่วงออกตัวก็มีชลมุนนิดนึงนะครับ แต่ก็พยายามหนีคันข้างหลังให้มากที่สุด ผลสุดท้ายก็จบที่1นะครับ ผมก็ยังทำ best lap ได้อีกนะครับ เพื่อแข่งวันอาทิตย์นะครับ ผมก็ยังออกที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ วันอาทิตย์ก็จบลงด้วยดีเหมือนกันนะครับ ก็พยายามหนีรถคันข้างหลังนะครับผม แต่ก็ขับหนีไปหนีมาจนมารู้ตัวอีกทีว่าไม่รู้รถหายไปไหนหมดนะครับ ก็ดูกระจกหลังนะครับ ก็เลยประคองรถนะครับ จนจบ race นะครับผมก็ค่อนข้างสนุกมากก็พยายามที่จะศึกษาหาข้อมูล นะครับ คุยกับรายละเอียดกับช่างนะครับผมนะครับทีม service นะครับผมก็ทีม service ก็เป็นของ B-Quik อยู่แล้วนะครับผมนะครับก็มาจากช่าง B-Quik นะครับผมก็เป็นนักขับของ B-Quik ก็มาจากช่างเหมือนกันนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับ ที่กรุณาให้ผมได้มา ขับนะครับผมนะครับ อนุเคราะห์ให้ผมได้ ขับในทั้งปีนี้อีกปีนะครับผมนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยครับ สวัสดีครับ